และแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่อันดามันเหนือ ผมเต้มาจากเพจเที่ยวจนมึนและนี่คืออันดามันเหนือทำไมเราต้องมาถึงอันดามันเหนือครับเพื่อที่จะมาดำน้ำเพราะว่าที่เรามาในครั้งนี้เนี่ยที่เกาะริเชริวนะครับเขาเป็นบอกว่าเป็นกองหินที่สวยมากมีฝูงปลา มีปะการัง มีพวกนูดดี้ มีอะไรเต็มไปหมด ให้เราสามารถลงไปถ่ายรูปใต้น้ำกันได้นะครับ ก็อีกที่ที่อยากไฮไลท์ก็คือเกาะบอนนะครับที่เขาบอกว่า manta ray หรือว่ากระเบนราหูเนี่ยมันเข้าแบบเยอะมาก ก็จะไปดูกันว่าเราจะเจอกันไหมนะ ดูดิน้ำใสมาก และนี่ก็คือห้องนอนของพวกเรา เป็นที่ที่แบบใส่กระเป๋าได้ มีตู้เสื้อผ้า มีกระจก มีที่แขวนผ้าเช็ดตัวนะครับ แล้วก็มีรองเท้าให้เราใช้ คือที่ตากผ้านะครับ หลังจากที่เราเสร็จได้แล้วเราก็จะมาตากกันตรงนี้ ได้ต่อไปเราจะได้อุ่นและแห้ง นี่ครับชีวิตตอนเช้าก็จะตื่นมากินขนมปังแปรงฟันอาบน้ำให้ทันก่อนแปดโมงครับ แล้วเขาจะเรียกประชุมโดยการเคาะกระดิ่ง
เนี่ยเนี่ยตามใต้โขดหินที่มันจะเหมือนปลิวมาใส่แล้วแบบติดตามตัวเหมือน
อันนี้เป็นเรื่องยืนยัน
ยืนยัน
ยืนยันว่าจริงหรือเปล่า
ยืนยันว่าสิ่งที่เราเห็นมันคือสิ่งที่ถูกต้อง
เราก็ได้สั่งไอติม float มานะครับ นี่ อืมเอามือถือเลย สั่งอะไรไป โอ้ นี่นะครับชีวิตบนเรือก็คือเวลาเราขึ้นมาจาก dive เนี่ยแล้วก็จะมีอาหารเสิร์ฟ โอ้โห ไฮโซมาก นี่เป็นแค่ snack นะครับ อาหารรองท้อง
ตามไปด้วยอ่ะ
<laughs> อร่อยปะ
ทำไมมันกินยากอ่ะ
อร่อยอร่อยโอ้โห เห็นพระอาทิตย์ตกดินกลางทะเลครับ นี่อันดามัน footage GoPro นี่เลย นี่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 ดูดูข้างหลัง โอ้ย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 เซเซกำลังจะตกแล้ว กล้องผมเนี่ยกำลังจะตกแล้ว มา live on board ในครั้งนี้เราก็จะมีการ night dive กันเกิดขึ้นนะครับ มันคือการลงดำน้ำหลังพระอาทิตย์ตกดินแล้วประมาณหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ
ไฮไลท์หลักคือปลานกแก้วครับ เวลาปลานกแก้วนอนมันจะมีเมือกออกมาคุมตัวมันอีกทีหนึ่งนะครับ
พฤติกรรมของปลาก็จะเปลี่ยนไปจากตอนกลางวันกับตอนกลางคืนนะครับ ก็ไปดูกันนะครับว่าเปลี่ยนได้เยอะแค่ไหน
นี่นะครับเจอกุ้งแล้วนะครับก่อนลง แต่ไม่รู้จะถ่ายยังไงเดี๋ยวกัปตันว่าไปคืนกัน
<laughs> โอเคไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงได้ได้ ความอุ่นมีอยู่จริงครับคอมเพรสเซอร์แอร์ นอกจากเรามาดำน้ำเล่นกันแล้วเนี่ยเรายังขึ้นเกาะซิมิลันนะครับมาถ่ายรูปมหาชนนะครับเพราะว่าตอนนี้ฝรั่งเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมแปลว่าหาดจะโล่งมาก โอ้ น้ำใสสวยมีแดดลง มิกกี้เล่นมุกหน่อยแล้ว
เกาะนี้ชื่อเกาะอะไรนะ
ซิมิลัน ขออีกทีขออีกที
ไม่ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยวิวข้างบนสวยงามมากเลยครับ ทางหลังนี้ก็เป็นหาดซิมิลันนะครับ โอ้โห ขอเทคนิคมุมถ่ายรูปหน่อยว่ามุมนี้ต้องถ่ายยังไง
มุมถ่ายรูปเหรอ
อ่า
คือต้องไปใกล้ผาให้สุด
เต้ยืนแล้วหันหน้า
วิวของเกาะซิมิลัน
แมนต้านะครับที่เจอนะครับตั้งแต่เปิดซีซั่นนี้มานะครับส่วนใหญ่แล้วจะเจอในอ่าว
มีสิทธิ์เจอแมนต้ากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผม
เก้าสิบแปด เลย
ใช่ครับผมแต่เรามักจะอยู่ใน สองเปอร์เซ็นต์
<laughs> คิดว่าจะเจอไหม
ต้องเจอ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาบอก
มีสิทธิ์ไหมว่าเราจะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เจอก็เวลา dive ที่สองนะครับเราจะพยายามมองขึ้น มอง หากระเบนลาหูนะครับ
ลาอะไรนะ หู <laughs> ราหู
ถ้ากลัวแมนต้าตกใจนะครับเราต้องพรางตัวก่อนเราต้องพาไป แค่นี้แหละเจอชัวร์
พาเป็นรูปแมนต้าได้ปะ เหมือนยัง
แล้วแหละที่เป็นลม โอ้ยใหญ่มาก
โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว นั่นน่ะ หลังจากที่เราไปดำน้ำกันมาเขาก็จะถ่ายรูปมาให้พวกเราดูกันที่คอมข้างหลังเรานี้ นี่เป็นไงบ้างพี่พี่วิน รูปเป็นยังไง
ดีครับ สวยครับ
เออ นี่นะครับเวลาที่ทุกคนรอคอยเรากำลังปั๊มลมสไลเดอร์กันนะครับ สไลเดอร์เนี่ยลงมาจากชั้นสี่ของเรือครับแล้วก็สไลด์ลงทะเล อ่าไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างครับเล่นสไลเดอร์กันไปนะครับเล่นจนพระอาทิตย์ตกดินเลย
สนุกมากเราโดดไปสามที
เฮ้ยสามทีเองเหรอ
หรือห้าวะ
ผมโดดไปเป็นสิบอะ
ใช่เหรอโดดท่าไหนบ้างรีวิวดิ
เออ <laughs>
รู้สึกว่าใส่เวทตัวสีดำอ่ะมันไม่เด่น เราก็เลยหาวิธีว่าจะลงไปในน้ำถ่ายยังไงให้มันเด่น เจอสิ่งหนึ่งครับบนเรือนี้ เดี๋ยวไปดูกัน
ตรึง โอ้โห เป็นไงครับกับคลิปคนรักทะเลนะครับบอกได้เลยนะครับว่าการมา live on board เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการดำน้ำอาหาร อยู่บนเรือทั้งหมด หก วัน ห้า คืน สิ่งที่เราไปดำน้ำกันมาเนี่ยถือว่า สวยอันดับต้นๆของประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นที่กองหินริเชริวหรือว่าจะเกาะบอนถึงแม้เราจะไม่เจอสัตว์ใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าปะการังเนี่ยเรียกได้ว่าสวยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น soft coral หรือว่าจะเป็นแบบหิน landscape สวยๆงามๆครับใต้น้ำน้ำใสสายออกมาสวยมาก แล้วเรามาพูดถึงกิจกรรมบนเรือนะครับ ไม่มีเบื่อแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสไลเดอร์ การเล่น Nintendo การเล่นบอร์ดเกมกับเพื่อนๆนะครับ เวลาค่าเวลารอ dive ต่อไป เป็นอะไรที่แบบฟินจริงๆนะจริงๆแล้วอ่ะก็คือแบบขึ้นมาพักน้ำอ่ะแล้วก็พอถึง dive site ก็กระโดดลงไปค้นหาปลาต่ออะไรเงี้ยสุดอ่ะสุดจริงนะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับ ที่ถืออยู่ในมือตอนนี้สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ปลาปลาที่เราได้เกือบจะไปพบเห็นกันมานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแจก สอง รางวัล คอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าเวลามาดำน้ำเนี่ยอยากเจออะไรที่ซิมิลัน เราจะให้ผู้ชนะ สอง คนเท่านั้น คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้เลยตอนนี้เลย ถ้าชอบคอนเทนต์อะไรอย่างนี้ อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในเที่ยวจนมึนนะครับแล้วเราจะมากับทีมงาน
หรือไม่แบบพวก step เนี้ยมันจะมีพวกแบบแคปชาร์กหรือว่าแบบสัตว์เล็กๆเยอะคือลงไปทีเดียวอะ
คุณภาพดี กล้องเด็ด กล้องดัง
ยังไงสี่สามตัว
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบาย
ได้
เฮ้ย GoPro เก้าว่ะไฮโซว่ะรายการเราแม่งลงทุนจริงๆอ้าวได้นี้จะเจออะไรบ้าง
นั่นแหละตอนเนี้ย
เมื่อกี้เจอเต่ากันไปแล้ว
ใช่เหรอวะ ใช่เต่ามันว่ายมาทาง
อ้าวอ้าวอ้าวได้เวลาของการถมถุยนะครับ